ทำไมธุรกิจใน Moonworld ถึงใช้ MDOGE เป็นหัวใจหลัก
เพราะ Moonworld ถูกออกแบบให้ทุกกิจกรรมในระบบ ไม่ว่าจะเป็นซื้อหมา ซื้ออาหาร สร้างโรงงาน หรือแม้แต่เล่นเกม ล้วนต้องใช้ MDOGE ทั้งหมด ยิ่งมีการใช้งานเยอะ การซื้อขายหมุนเวียนเยอะ MDOGE ก็ยิ่งมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
การซื้อน้องหมา 20 ดอลลาร์ ช่วยอะไรกับระบบหรอ
การซื้อน้องหมาด้วยมูลค่า 20 ดอลลาร์ เท่ากับเพิ่มสภาพคล่องให้ระบบอย่างตรงจุด และเมื่อน้องหมาถูกเอาไปเลี้ยง ไปขุด มันก็จะสร้าง demand ใหม่ๆ ให้อาหารและ MDOGE เพิ่มขึ้นอีก เป็นวงจรที่หมุนไปเรื่อยๆ
แล้วการรวมร่างฟิวชั่นช่วยดันราคาอย่างไร
ทุกครั้งที่ผู้เล่นรวมร่างน้องหมาเพื่ออัพเลเวล จะต้องใช้ MDOGE มูลค่า 10 ดอลลาร์เสมอ ซึ่ง MDOGE ที่ใช้ในฟิวชั่นถูกเผาหรือ burn ลด supply แบบตรงๆ ยิ่งผู้เล่นอยากอัพเลเวลหมามากเท่าไหร่ ราคา MDOGE ก็ยิ่งมีโอกาสปรับขึ้นมากเท่านั้น
เจ้าของที่ดินกับเจ้าของโรงงานต่างกันอย่างไร
เจ้าของที่ดิน รายได้หลักมาจาก 20%ของยอดขายอาหาร ได้ส่วนแบ่ง BNB จากโรงงานที่ปล่อยกล่อง ได้ MDOGE บวก BNB รายได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับจำนวนโรงงานที่มาตั้ง เจ้าของโรงงาน สร้างโรงงานด้วย MDOGE มูลค่า 300 ดอลลาร์ MDOGE จำนวน 80%ถูกเผา ดันราคา ขายอาหารวันละ 50 กล่อง รายได้อยู่ที่ราคาที่เจ้าของโรงงานตั้งเอง ทั้งสองธุรกิจแตกต่างกัน แต่ช่วยดัน MDOGE เหมือนกัน
Moon Pump ทำไมถึงสำคัญที่สุด
เพราะ Moon Pump รองรับเงินลงทุนจำนวนมาก และมีระบบที่จะซื้อ MDOGE อัตโนมัติแบบแรงมาก เช่น ทุกยอดลงทุนจะมี 7%ซื้อ MDOGE ทันที การ Staking ต้องใช้ MP Gas บวก MDOGE แบบ 1 ต่อ 1 MDOGE ที่ใช้ Stake ถูกเผาทันที ทำให้ราคา MDOGE มีแรงดันแบบมั่นคงและยั่งยืนมาก
ในอนาคตจะมีอะไรช่วยดันราคาอีกบ้าง
ๆ มีอีกหลายระบบเลยครับ เช่น Dog Rental ให้เช่าน้องหมา ธุรกิจโรงแรม ลดแก๊สเวลาไปขุด ฟาร์มเกษตร ป้อนวัตถุดิบให้โรงงาน ระบบ PVP PVE และฟีเจอร์อื่น ๆ ที่กำลังพัฒนาต่อเนื่อง ทุกอย่างมีเป้าหมายเดียวคือ เพิ่มการใช้งาน MDOGE ให้มากที่สุด ดันราคาให้เติบโตในระยะยาว
ผู้เล่นใหม่ควรเริ่มจากอะไรดีครับ
เริ่มได้ 3 แบบเลยครับ 1. ซื้อหมาเพื่อเริ่มสร้างกระแสเงินสด Cash Flow 2. เช่าหมาจาก Dog Rental เริ่มเบาๆก่อน หรือถ้ามีทุนเยอะก็เป็นเจ้าของที่ดินหรือโรงงาน Moonwell รองรับทั้งมือใหม่และนักลงทุน